ปัจจุบันนี้ภัยร้ายด้านสุขภาพ นับเป็นปัญหาใหญ่อย่างมากเลยล่ะครับ โดยเฉพาะกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือกลุ่มโรค NCD องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ระบุถึง 3 พฤติกรรมเสี่ยง คือการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ขาดการออกกำลังกาย และการสูบบุหรี่ ซึ่ง 3 พฤติกรรมนี้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังถึง 4 โรค ได้แก่ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคปอด โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ และที่น่ากลัวคือ จากจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดทั่วโลก มีถึง 50% ที่เสียชีวิตจาก 4 โรคนี้ ยิ่งกว่านั้นยังนำมาซึ่งปัญหาภาระค่าใช้จ่ายระดับโลกอีกด้วยครับ เราสามารถป้องกันโรคเหล่านี้ได้ โดยองค์การอนามัยโลกระบุว่า การหันมาออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ และไม่สูบบุหรี่ 3 พฤติกรรมนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ โรคปอด และโรคเบาหวานก่อนวัยอันควร โดยลดอัตราเสี่ยงได้ถึง 80% และช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ถึง 40% เลยครับ คนส่วนใหญ่มักจะปล่อยปละละเลยตัวเอง เวลาเจ็บป่วยเรื้อรังขึ้นมา ก็จะปรึกษาแพทย์ พึ่งยารักษาโรค และโรงพยาบาลมากจนเกินไป โดยมองข้ามทางเลือกในการดูแลสุขภาพที่ดี นั่นคือการป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายแรงเรื้อรังเหล่านี้ขึ้นต่างหาก และเรายังไม่พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นอีกด้วย เพราะคิดว่าตัวเองไม่เจ็บ ไม่ป่วย คงไม่เป็นอะไร หรือบางคนไม่รู้ว่าจะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร คิดไปเองว่าตัวเองออกกำลังกายมากพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ก็น่าจะพอแล้ว และที่แย่กว่านั้น บางคนยังมองว่าการใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลสุขภาพนั้นง่ายและสะดวก จึงปล่อยปละละเลยไป ทำให้ต้องพลาดโอกาสสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีในอนาคต ถึงเวลาแล้วที่เราควรหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ขอแนะนำ AIA Vitality โปรแกรมดูแลสุขภาพรูปแบบใหม่ ที่ผ่านการรับรองทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า ช่วยส่งเสริมและเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตในแต่ละวันของแต่ละคน ให้มีสุขภาพดีขึ้นได้จริง โดย AIA Vitality ช่วยให้สมาชิกสามารถเข้าใจถึงสุขภาพของตนเองได้เป็นอย่างดี รวมทั้งมอบความรู้ จัดหาเครื่องมือ พร้อมกับพันธมิตรด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ มาสร้างแรงจูงใจ และมอบรางวัล เพื่อให้สมาชิกมีแรงผลักดันในการหันมาดูแลสุขภาพของตนเองให้ดียิ่งขึ้น เมื่อสมาชิกทำตามคำแนะนำของโปรแกรมนี้ ก็จะบรรลุเป้าหมายของการมีสุขภาพที่ดี รวมทั้งยังได้รับสิทธิประโยชน์และส่วนลดต่างๆ อีกมากมายด้วยล่ะครับ มาเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองไปกับ AIA Vitality สุขภาพดีคุณกำหนดเอง AIA เข้าใจชีวิตเข้าใจคุณ